ค่ะ
วันนี้ครูเก๋ก็จะพา ไปหาสอนหวก กบ น้ำบก จิบกาแฟจิบกาแฟไปนำจ้ะพี่น้อง กินกาแฟยามค่ำ สินอนหลับอยู่บ่เหรอ น้องนี่ ผู้ใดมาสอน
ห่วยมีน้ำบกแล้วเลย
เอา คือมีน้ำ
จะไม่กินแล้ว
มันไม่ห้อยสอนนะ
ค่อยสอนเท่านี้ละ สอนสอน
หึ
โอ้สอนมาก็คิดตรงนี้แล้ว
ผู้ใดสอน
ที่ตุ๊กตาแล้วเนาะ
เจ้าเขามาสอนไทย มันโผมันแลนอยู่ แต่คนนั้นมีปลาผมเนี่ย ปลาตัวใหญ่ นี่เราจะพอกันลูก ขอบก่อน ขอบเลยกระตุ้น ติดถอดมา
อุ้ยน้ำเริ่มใสแล้วเนาะ
มันเป็นหมู นี่ต่อ เวลาเลย ถอยถอยถอยนู่น ตาย อ้าวไป
เนี่ยที่ห้วยก็ไม่มี อืมที่ที่ปากนี่ หัวปาก
เอาธรรมชาติ จนเป็นขาค่ะ
โอ้ย
นี่แม่งอันนะ ยังก็
กุ้ง
แม่งอัน ยังก็เด็ดโอ้ย
นางงาม
เอาแม่งนั่นเอาแมน นี่แม่งละง่ำนี่
นี่มันกินได้ไหม
นี่แม่งละง่ำ
มันกินได้ไหม นี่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  นี่ นี่
ได้ได้มา
ว้า
เนทอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นเออ นั่น
กุ้งนี่เนาะ อยู่ข้างหลัง
ยาวๆนี่
ใส่
อืม
เขียด
อุ้ยแล้วก็ปิง
เขียดจะหน้า นี่ก็หัวเขียดจะหน้าก็กินได้เด้อ
อุ้ยนึกว่าเสียงป่าเสียงบกหาย
เพราะสวนยาวผมว่าเจ้าบ่ได้
นี่ก็สีรูดออกมา
อืมออกไปกับตัวนี้ ตอนกำหนดกดเล็บไปนะ กดตัวสอนบ่ได้
โอ้ย ยังคักของ